เริ่มชีวิตใหม่หลังหย่าดาราสาวพาลูกย้ายกลับมาเรียนที่กรุงเทพแล้ว ตัดสินใจเป็น single mom เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งสุดแซ่บสำหรับนักแสดงสาวอุ้มลักขณาวัฒนวงศ์ศิริที่ก่อนหน้านี้เธอได้ตัดสินใจหย่ากับอดีตสามีบอลกฤษณะอมิสูรพร้อม plan พาลูกสาวน้องดิสนีย์ย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่กรุงเทพกับครอบครัวของเธอท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ก็ต่างให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ 14 กันยายน 2566 สาวอุ้มได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพน้องดิสนีย์เข้าเรียนที่ DBS เดลล่าบิจีสคูลพร้อมระบุแคปชั่นว่า เป็นเด็กกรุงเทพแล้วค่ะ My Disney Baby Girl #NewChapter #NewBeginning New Student ซึ่งเป็นโรงเรียนเดียวกับที่น้องไทก้า ลูกของน้องสาวนิวเคลียร์หรรษา ส่งเข้าเรียนเช่นกัน ทางนี้สาวอุ้มยังโพสต์สตอรี่ให้กำลังใจตัวเองด้วยว่า อะไรดีๆกำลังจะเกิดขึ้นละ อีกแป๊บเดียวนะลัคนา ขอบคุณภาพแหล่งข้อมูลข่าว ทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ